สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำที่ดินพร้อมสร้างบ้านเลยนะคะ น้ำไฟถึงเลยนะคะทุกท่าน ที่ดินแปลงสวยๆนะคะ บ้านป่าห้าแม่จันนะคะทุกท่าน ป่าห้าซอย 2นะคะ ก่อนถึงวัดป่าห้า ราคา 850,000 บาทนะคะ ราคานี้สามารถต่อรองกันได้นะคะ เนื้อที่ 200 ตารางวาอยู่ในหมู่บ้านนะคะ หน้ายาวตามถนนเลยนะคะ ทุกท่านล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำไฟพร้อมเลยนะคะ สามารถปลูกบ้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องถมก็ได้นะคะ เพื่อนบ้านน่ารักค่ะ ติดถนนคอนกรีตนะคะ ห่างจากถนนเส้นหลักนะคะ ประมาณ 200 เมตรนะคะ ติดบ้านพักอานนท์ค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ทางทิศเหนือนะคะ เห็นวิวดอยนางนอน ทางทิศใต้เห็นวิวดอยจระเข้ ไปไร่ชาฉุยฟง 15 นาทีเท่านั้นนะคะ ไปแม่สายหรือเชียงรายใช้เวลาเดินทาง 30 นาทีค่ะ ไปเซเว่น 10 นาทีนะคะ หรือโรงเรียนแม่จันวิทยาคมนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาเดินทาง 10 นาทีเท่านั้นนะคะทุกท่าน พิกัดนะคะ บ้านป่าห้าแม่จัน ป่าห้าซอย 2 ก่อนถึงวัดป่าห้า สถานีอนามัยป่าห้า หรือโรงงานดอยคำ หลังโรงแรมบัวทองรีสอร์ทนะคะ โฉนดพร้อมโอนนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจสามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ติดต่อขอดูที่ดินแปลงจริงนะคะ หรือต้องการติดต่อเจรจาต่อรองราคาก็สามารถคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะทุกท่าน เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอาศัยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ JK โนมาแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ